สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Teemarot นะครับผมตอนนี้เรามาทำซีรีส์ Wonder Kids ให้กับสมาชิกท่านแรกของเรานะครับ ด้วยความยินดีนะครับที่ผมจะทำให้สมาชิกของผมนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ น้องเขาขอมานะครับ ชื่อเขาจะเป็นชื่อต้นนามสกุลซาริคิมูระนะครับผมชื่อที่ทุกคนรู้จักก็จะเป็นซาริคิมูระนั่นแหละชื่อเรียกในเกมนะครับ ที่จะมีเสียงจากผู้บรรยายนะ เอาชื่อที่แบบเรียกคล้ายกันที่สุดแล้วนะหามาได้แค่นี้ ชื่อเขาจะออกประมาณว่าซากิริถ้าอ่านไวๆนะครับใส่เบอร์ 11 นะครับผมสัญชาติสเปนน้องเขาบอกว่าเขาเกิดที่มาลากานะครับ ตอนใต้ของสเปนนั่นเอง ปีเกิดของเขาก็อยู่ที่ 2004 นะครับ เดือนกรกฎาคมวันที่ 3 นะครับ ส่วนสูงของเจ้าต้นอยู่ที่5ฟุต7นิ้วราวๆประมาณ 175 นะน้ำหนักประมาณ 60 นะครับผมค่อนข้างจะผอมบางสูงนะครับ ความแข็งแกร่งน้อย request มาขอเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ ถนัดเท้าขวา มาดูหน้าตาใกล้ๆก็หน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ น้องเขาขอ skinhead เบอร์ 2 เลยนะครับ แบบโล้นๆอย่างนี้เลย แบบเกรียนๆอย่างนี้แหละ แววตานี่คมกริบหน้าตาโคตรหล่อเลยนะครับ ผิวคล้ำๆนิดนึง โอเคนะครับสำหรับน้องต้นขอมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ การออกแบบดีไซน์ตัวเขาเองได้เท่มากๆเลยนะ และน้องเขาได้ขออยู่ Arsenal หน่อย จัดไป ความยากก็อยู่ที่ Legendary นะครับ เล่นครึ่งละ 3 นาทีเงินขอเอาเป็นสเตอร์ลิงละกันนะครับ บอลถ้วยทุกอย่างมีปกติเลย เอาละครับ น้องต้นก็ได้เข้ามาสนามของ Arsenal นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในการฝึกซ้อมครั้งแรกนะเฮ้เอาล่ะทุกคนเข้ามารวมตัวกันตรงนี้
You would have noticed some fresh faces here. Today marks the first steps towards joining the first.
นะครับตอนนี้ Arsenal ก็เล่นแผนเป็น Gegenpressing นะครับแบบที่ทุกคนรู้เลยเล่น press ค่าเหนื่อยเรารับอยู่นะตอนนี้ 63,750 เตอร์ลิงนะครับถ้าผมพูดผิดเป็นบาทก็ผ่านๆไปแล้วกันนะครับ มันติดปากนะ น้องเขาขอมา2ซีซั่นนะครับซีซั่นต่อไปขอไปอยู่เรียลมาดริดเดี๋ยวเราจะขอเงินมาดริดแบบเต็มๆเลยนะครับที่ 200,000 สเตอร์ลิงนะภารกิจก็มีประมาณนี้เลย เจ้าริคิมูระตื่นเต้นที่จะฉายแสงกับสโมสรและกับประเทศของเขา สมาชิกใหม่ล่าสุดในทีม Arsenal อธิบายการเป็นตัวแทนของประเทศเขามีความหมายต่อเขาอย่างไร ใช้ชีวิตตามความฝันในวัยเด็กของผมในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เด็กหนุ่มที่ตื่นเต้นกล่าวแบบนั้นนะครับ และแน่นอนว่าผมจะโฟกัสทั้งหมดของผมคือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพื่อให้ Arsenal นะครับแต่ว่ายังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะไปสวมเสื้อทีมชาติสเปนได้ จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองและทำให้ผู้จัดการทีมสนใจ ในตัวผมในอนาคตอันใกล้นี้ แฟน Arsenal ตื่นเต้นเมื่อเซาริคิมูระก้าวขึ้นมาในจุดนี้ แฟนบอลเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่มูระได้ร่วมทีมชุดใหญ่และได้รับคำชมจากมิเกลอาร์เตต้าแล้ว ผมรู้ดีว่าเด็กคนนี้พร้อมสำหรับการเล่นฟุตบอลชุดใหญ่แล้วนายใหญ่ Arsenal อธิบายก่อนหน้านี้ ผมดูเขาผ่านอะคาเดมี่มาและผมรู้ว่าเขามีโอกาสจริงๆในระดับนี้ก็หวังว่าต้นจะทำได้ดีนะครับสำหรับปีแรกของเขา play style นะครับเจ้าต้นจะเป็น Maverick มากกว่านะครับเราก็ได้เลือก power shot แล้วก็ first touch ให้แก่นักเตะไป เดี๋ยวเราจะไปดูปฏิทินกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเราจะเล่นกับใครบ้างนะในเดือนนี้มาถึงนัดแรกนะครับในวันเสาร์ที่ 5 จะเล่น FA Community Shield กับ Man City นะครับแล้วถัดมาในวันที่ 12 จะเจอกับ Nottingham Forest เป็นนัดเปิดลีกนะครับคิดว่า part แรกนะครับจะจัดให้เลย 2 นัดนี้ถือว่าเป็นนัดที่สำคัญนะครับเอาแล้วก็ลืมบอกนะครับน้องเขาขอมา 2 ซีซั่นแล้วก็คือจะลงแต่นัดที่สำคัญสำคัญนะครับผมเพื่อจะให้ซีรีส์ไม่ยาวเกินไป ถือว่าให้ 2 ซีซั่นได้ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงในวันที่ 4 แล้วนะครับ อีกวันเดียวเราพบกับแมนซิตี้นะแต่ว่านะครับก่อนที่จะไปเจอกับแมนซิตี้นะเราได้ไปเล่นเกมอุ่นเครื่องมา 3 นัดได้ skill point มา 18 skill point เนื่องจาก level up เป็น level 7 เดี๋ยวเราก็จะมาอัพกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับที่ดูมานะครับว่าน้องต้นเขาขาดอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลย ขอเอาเป็น stamina แล้วกันนะครับ เหนื่อยไวมาก ต่อมาจะเอาเป็น strength นะครับ แล้วก็จัด stamina อีก 1 แล้วก็จะมาเอา stamina อีก2 skill point ตอนนี้ stamina เราก็ขึ้นไปอยู่ที่ 91 แล้ว แล้วมาดูในตำแหน่งกองกลางบ้างนะครับสำคัญเลยก็คือเรื่องส่งบอล ตอนนี้เราจะมาเอาเรื่องการ crossing นะครับ บวกไปอีก 3 แล้วจะจัด Curve and Vision ไปอีกใช้อีก2 skill point จะมาเอา Short Pass 1 skill point ก็ Short Passing and Vision นะครับ ใช้อีก1 skill point มาดูเรื่องการครอบครองบอลกันบ้างดีกว่านะครับ กองกลางก็สำคัญอีกเช่นกัน เราจะเอาการเลี้ยงบอลนะครับ1 skill point บวกไปอีก 4 ball control 1 skill point Agility ก็สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 80 แล้ว เราเหลืออีก 5 skill point เราเอาเรื่องการยิงบ้างดีกว่านะครับ จะเอา finishing ไป 1 skill point แล้วก็จะมาเอา free kick 1 skill point แล้วเราก็จะมาเอา free kick and shot power นะครับ2 skill point shot power ก็สำคัญสำหรับเรานะครับ เพราะเราใช้ perk เป็น shot power นะ แล้ว1 skill point สุดท้ายนะครับ เราจะมาเอาเรื่อง speed ต้นนะครับ ตอนนี้บวกไปอีก 1 จะเป็น 80 โอเค ทั้งหมดก็ใช้ไป 18 skill point เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปซ้อมบอลกันก่อนนะ เราไปดูน้องต้นซ้อมบอลกันดีกว่า
Let's go.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing.
การซ้อมบอลครั้งแรกของเจ้าต้นนะครับ ก็ได้ A ไป 2 แล้วก็ได้ D มา 1 ได้อีก 3 skill point เดี๋ยวเราไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาอัพ skill ทีหลัง เอาละครับ นี่ก็จะเป็น cutscene เดิมเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงกันดีกว่านะครับ นัดแรกที่จะเล่นในรายการ Community Shield นะครับผม คาดว่าน่าจะมีเจ้าต้นอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าต้นก็ทำผลงานได้ดีในช่วง Pre-season นะครับ ในเกมอุ่นเครื่อง ถามจริงโอเดกาดไม่ได้ลงแล้วครับ เดินสายหัวไปแล้ว แต่มีชื่อต้นนั่นเอง เป็นตัวจริงในเกมที่ Arsenal พบกับแมนซิตี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ว่าแต่ฟิลโฟเดนย้ายมาตอนไหนครับเนี่ย Arsenal ต้องการตัวเหรอครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดู ภารกิจของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ แมตช์นี้ขอเอาเป็นเรตติ้งไม่น้อยกว่า 7.5 แล้วกัน เอาละครับ เริ่มเกม Arsenal จะมาในชุดสีใบเตยเลยนะครับผมเขียวแบบแสดๆนะ ส่วนแมนซิตี้ก็มาในฟ้ากางเกงสีขาวนะครับ แล้วกิลลิตก็โดนแย่งก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้บอลอยู่ที่ไว้ออกมาให้ต้นแล้วต้นออกไปโทมัสปาเตแล้วเชซุสกดทีมเก่ามาก่อนเลยครับ1-0โค้ชจะไว5 นาทีเท่านั้นเองเชซุสก็จัดประตูไปแล้วดีใจแบบสุดขีดแค้นอะไรแมนซีหรือเปล่า แล้วบอลอยู่ที่ต้นต้นออกมาให้ไว้เล่นกับซาก้าโดนแย่งไปได้โดยมาดาโดฮาแลนด์ดึงช้าแล้วเสียบอลโฟเดนปาเตเชซุส เลี้ยงมีลูก2หรือเปล่าเกือบครับผมเอเดอร์สันยังเซฟไว้ได้ ตอนนี้บอลอยู่ที่ฮาแลนด์นะครับแล้วฮาแลนด์โอ้โหจานน่าจะฟาวนะโอ้โหแล้วฮาแลนด์กระชากมาจังหวะนี้สุดริมเส้นตอกส้นกลับมาติดบล็อกโดยซาดิบา ฮาแลนด์ซ้ำอีกทีชนเสาออกไปความจริงมันน่าจะฟาวนะครับโอ้โหมาสกรีนตัวให้แบบน่าเกลียดจัดเลยแล้วซาริคิมูระกระชากขึ้นมาได้ หลุดเดียวแล้ว power shot ไปหนึ่งทีหลุดเสาออกไปอย่างน่าเสียดายครับลูกนี้เลี้ยงขึ้นมาคนเดียวเลยนะครับจากกลางสนาม เดอะบอลโยนออกมาหากิลลิตถึงตัดเข้าในมาบานาโดเลี้ยงออกข้างอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหหลุด2ไว้กับเจ้าต้นหลุดได้ยังไง หลุดได้ยังไงแล้วอันวาเลสยิงแล้วซาลีบา <laughs> กำลังจะสวนกลับเลยกรรมการช่วยชีวิตเอาไว้นะครับแมนซีฝากไว้ก่อนมารับชมเกมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับมีอีก45นาทีที่เหลือ Arsenal ยังนำอยู่ที่1ลูกแมนซิตี้จะแก้แผนยังไงนะครับเป๊ป ตอนนี้บอลอยู่ที่ซาก้าเลี้ยงไป สุดแล้วยังไงคืนกลับมาแล้วต้นเปิดมาลูกนี้หาโฟเดนไม่ได้นะครับแล้วจังหวะนี้อัลวาเลสหลุดมาส่งให้ฮาแลนด์ตัดเข้าในบานาโดช้าไปแล้วติดบล็อกแล้วเอ้า ลายาออกมาไม่เจอบอลทำให้แมนซิตี้ตีเสมอซะอย่างนั้นเลย ไม่เข้าใจลายาจะออกไปทำไม มันอยู่ไกลมากอะ อยู่ไกลตัวเกินลูกนี้โอ้โห
Headed goal in the end.
แล้วออกมาชนกับซาลิบาอีกโอ้โหแย่เลยครับลูกนี้ทำให้แมนซิตี้ตีเสมอเข้าแล้วโฟเดนออกแล้วส่งโอเดกาดลงมาแทน อย่าลืมนะครับโอเดกาดก็ยังอยู่ในซีรีส์ของเราอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะการ์ดไว้ข้างบนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ แล้วต้นบอกเสียบที่บอลจานไม่ฟาวดีครับอย่างนี้ แล้วโรดี้เลี้ยงขึ้นมาจังหวะนี้ฮาแลนด์ยังบังอยู่ออกมาให้กิลลิตหมุนกลับมาถึงเดอร์บอยตัดเข้าในมาบานาโดอีกทีบานาโดโดนไล่ตามอยู่มาถึงเดอร์บอย โดนบุกยับยับครับบันเดตัดมาเดอร์บอยฮาแลนด์โอจานไม่มีใครเข้าเลยโอเคซาดิบาแย่งมาได้จากเท้าเลยนะครับ แล้วบันเดกระชากแต่ไว้มาซ้อนได้ทันแล้วยังไงครับมีใครวิ่งไหมมีใครวิ่งไหมแล้วเห็นเพื่อนวิ่งแล้วโอเดกาดโล่งๆปาดเข้าในมาจอจินโยเรียบร้อยขึ้นนำตอนทดเวลาบาดเจ็บอย่างนี้นะครับเหลืออีก2วิก็จะจบเกมแล้วถือว่าเป็นผลงานที่ดีสำหรับ Arsenal เลยนะครับลูกนี้จัดว่าไม่ต้องลุ้นจุดโทษนะครับ ชูถ้วยแบบ100 เปอร์เลยครับดอกนี้ปิดฝาโลง ดูนะครับ Teemarot ไม่ใช่ Teemarot ต้นนะครับโอ้โหติดซีรีส์ทีซะแล้ว พาบอลขึ้นมาเองแล้วปาดมาให้โอเดกาดตัดเข้าในมาจอจินโยจบได้นะครับคราวที่แล้วพลาดตัว ครั้งนี้แก้ตัวได้นะครับผมอีกไม่กี่อึดใจนะครับก็จะจบเกมแล้ว Arsenal ยังเปลี่ยนตัวเพื่อดึงเวลาอีกนะครับ เขี่ยบอลลูกนี้ก็น่าจะจบเลยใช่ไหมครับกรรมการโอเคแล้วจบ 90 นาทีนะครับเป็น Arsenal คว้าชัยชนะไปได้ในรายการ FA Community Shield นะครับผมส่งผลให้อาร์เตต้าได้แชมป์แรกในนัดแรกของฤดูกาลนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ดีสำหรับ Arsenal
To be sniffed at as the players applaud the fans who've been backing them today.
Well, it's great preparation for the season, Derek, and this is always a nice moment, going up to lift any trophy. Great for those fans as well.
Now for the trophy lift.
And with friends and family in attendance, you've always got to really savour these moments when they come around, Stuart.
Well, they've got to enjoy this, Derek, and then get ready for a tough season ahead. They won't be celebrating too much tonight.
Absolutely, Stuart. They all know the show must go on after this.
ตอนนี้เรามี 3 skill point นะครับ เราจะมาเอาเป็น long pass and vision แล้วก็ short pass นะครับ จะใช้ 3 skill point พอดี เอาละครับ เราจะมาเปิดพรีเมียร์ลีกนัดแรกกันนะครับ แล้วเจ้าซาลิคิมูระหรือว่าน้องต้นนั่นเองก็ได้เป็นตัวจริงด้วยนะครับ เนื่องจากทำผลงานในหลาย ๆ นัดที่ผ่านมาทำได้ดีทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ผู้รักษาประตูของเราจะไม่ใช่ตัวจริงนะครับ จะใช้มือที่ 3 เลยนะครับ วันนี้
And these talented teams,
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูภารกิจ
which one will outwit the other in a stadium both packed and passionate?
ของเราในวันนี้กันหน่อยดี กว่านะครับ นัดแรกเราก็ขอ โชว์ผลงานได้ดีเลยแล้วกัน
So many questions to be answered on a day of destiny.
นะครับด้วยเรต ติ้ง 8.5 ทางที่ดีก็เอา 10.0 ไปเลยนะครับ ถือ ว่ายากอยู่นะเอาละครับ
Stay tuned, we'll have
เริ่ม เกมจะเป็นฝั่ง Nottingham Forest นะครับ
atmosphere of excitement and anticipation here in North London at the home of Arsenal.
จะ ได้เคลียร์บอลก่อน Nottingham Forest ดูเหมือนจะมาในชุด เขียวๆนะครับ
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
ส่วน Arsenal ก็จะมาแดงขาว นั่นเอง
And it is good patient build-up as they try to fashion something.
แล้ว ตอนนี้ฟอเรสได้บุก ขึ้นมาก่อนนะครับ บอลอยู่ที่อีลังกา อี ลังกา
Well, have no intention of losing out.
ตัดเข้าในมาแล้วเจ้า ต้นไปแหย่มาได้นะครับ
Possession given away.
ทำให้ Arsenal ได้
And so the starting 11 for Arsenal.
ครองบอลแล้วกำลังจะทำ เกมรุกขึ้นไปนะ
Jorginho plays with Thomas Partey in central midfield, and leading the line today is Gabriel Jesus.
ครับ ตอนนี้ ดึง ช้าก่อนครับ จอจินโย มาที่ทอสซาเชซุสแตะมาได้ครับ
And here's how Nottingham Forest will...
พลาด แล้วทอสซาได้บอลอีกทีคืนกลับมาแล้วปั่นจังหวะเดียวโอ้ โห
Oh, he couldn't outwit the keeper.
บอลยังคุกคลิกกันอยู่เอา2คนกับมิง เอา
It's opened up for him.
โอเคไม่มีอะไรนะครับ แล้วบอลอยู่ที่เจ้าต้นขอลองซัดไกลลูกนี้สบายมือเลยครับผมแล้วบอลมาที่ต้นอีกทีแล้วต้นเห็นช่องแทงมาโทมัสแล้วจอจินโยไหลมาเจ้าต้นชิปโอ้โห ไม่น่าเลยนะครับคิดว่าผู้รักษาประตูจะออกมาไอเราก็ชิปเผื่อไว้โอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะขึ้นนำของ Arsenal แบบน่าจะขึ้นนำได้ 100% นะครับจังหวะนี้โทมัสไหลมาต้นเห็นช่องแล้วโยนไปจังหวะนี้จอจินโยมงนะครับผมทำให้ Arsenal ขึ้นนำในนาทีที่ 38 นะครับคนแอสซิสต์ก็จะเป็นเจ้าต้นซาลิคิมูระนะครับผมได้แอสซิสต์แรกในการเปิดพรีเมียร์ลีกเราได้เป็นพรีเมียร์ลีกเวทีนี้ครั้งแรกของเจ้าตัวนะครับผมเก็บแอสซิสต์ไปได้
Change of pace, but the finish is far too easy. Doesn't even have to jump.
โยนมาพื้นที่ว่างได้ดี
How's he afforded that much space?
จริงๆนะครับ นี่แหละครับที่ผมได้ไปอัพ vision มานะ นี่แหละ vision สำคัญนะครับในการเปิดบอลอย่างนี้แล้วโทมัสไหลมาต้นดึงช้าก่อนครับหลอกไป 2 จังหวะนี้คืนกลับให้ปาเตก่อนแล้วจบครึ่งแรกเลยนะครับทั้งที่กำลังจะทำเกมลุกอยู่เลยกรรมการเป่าจบซะอย่างนั้น
Well, just 1 minute of time added on for stoppages here.
ถือแม้ว่าเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีนะครับในครึ่งเวลาแรกเก็บแอสซิสต์ไปได้1ลูก เอาละครับมาชม เกมกันต่อใน
Arsenal with the lead going into the second half, but no room for complacency.
ครึ่งเวลาหลัง ฝั่ง Arsenal จะได้เคลียร์บ้างนะครับ Arsenal ก็จะบุกจากทางขวาไปทางซ้ายนะครับผม
Skipping away.
หรือเปล่า <laughs> อาจจะซ้ายไปขวานะครับเพราะมุมกล้องอย่างนี้ดูไม่ออก ว่ามุมสูง
An interesting pass.
ทีมเราอยู่ฝั่งไหน แต่ตอนนี้ขอลองยิงก่อนติดบล็อกไป
Ready to make a personnel change at this juncture.
แล้ว จอจินโยโยนมาหาต้น แล้ว กด
To take on the shot.
power shot ไปนะครับ
Aware of the threat, solving the problem.
แล้วทิมเบอร์หม่งมาให้ต้นอีกทีนึง อ้าวแล้ว โดนจับฟาว
The outcome is a free kick here.
แล้วต้นมาบล็อกไว้ได้นะครับแล้วยังตามอยู่ยังตามแล้วสไลด์ดักออกสนามไปเลยนะครับโอ้โห
Nuno Tavares.
แล้วฟอเรสได้ขึ้น
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
มาครับอโวนิ ยี่มาเสีย บอลแล้
Well, honestly, I didn't mean to jinx them.
วจะสวนกลับจังหวะ นี้
This wasn't a very good pass, frankly.
มองหาด้านข้างก่อนครับด้านข้างไม่มีใครโอ้โหยังไม่ผ่าน แล้วในครึ่งเวลาหลังก็จะเป็นฝั่ง
Sangare.
Nottingham Forest นะครับจะได้ครอบครองบอลซะส่วนใหญ่นะครับ
And here's Mings.
เขาก็ดึงเกมช้าไปนะ
Ibrahim Sangare.
ทำให้ตอนนี้เวลาก็เหลืออีก10นาทีแล้วใกล้จะจบแล้วนะครับ
Mobella. Tyrone Mings.
แล้วยังเคาะ
The end to this game.
บอลต่อเนื่องนะ
If they do hold on, I think they've deserved their win.
ครับ Arsenal นี่ หาบอลไม่เจอเลย
They've played really well and they've played some good attacking football.
ยันจะจบเกมแล้ว
And in general, they've controlled the game.
แล้วเหลืออีก1นาทีนะครับทดเวลา1 นาทีเท่านั้น
Not a huge chunk of added time.
ฝั่งเขาก็ยังบุกขึ้นอยู่บุกขึ้นอยู่แล้วต้นจะไปบล็อก
And was it? Oh, good looking run.
แล้วเสียซะอย่างนั้นแล้วอย่าไปโดนช่วงโอเคแล้วเคลียร์ได้โอ้โหแล้วจบเกมไปเลยนะครับผมเป็น
So there it is, the final whistle, and a satisfying outcome for Arsenal and their many fans around the world.
แอสซิสต์ แรกและแอสซิสต์เดียวใน เกมนี้นะครับแอส ซิสต์ให้จอร์จินโญ่ห
What did you think of their performance as a whole?
ม่งแล้วชนะไป ที่
Yeah, it was a good result.
1-0 คว้า 3 แต้มในเกมแรก
They played well and they're now up and running.
ได้สำเร็จ
Just what they wanted.
โอ้โหถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยนะครับเจอกับฟอเรสต์ ในครึ่งเวลาหลังทีมเรานี่แทบไม่เจอบอลเลยนะครับโดนกดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ยังดีช่วยกันเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมจอร์จินโญ่คือผู้ที่ทำประตูให้ Arsenal ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปที่1-0 ก้าวแรกสำหรับซาริคิมูระนะครับผมเป็นก้าวที่สำคัญมากๆเพิ่งมีการประกาศว่าซาริคิมูระจะลงเป็นตัวจริงให้มิเกลอาร์เตต้าพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในพรีเมียร์ลีกเขาแสดงให้เห็นสัญญาณที่แท้จริงในช่วงพรีซีซั่นความหวังคือเขาจะรับมือกับความกดดันของเกมแข่งขันได้หรือเปล่าในตอนนี้ทุกคนต่างรอคอยที่จะได้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างและแล้วทุกคนก็น่าจะได้รู้แล้วนะครับว่าตัวเจ้าต้นทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือทำแอสซิสต์ให้ชนะไงล่ะจบเกมไปนะครับ Arsenal ก็ได้3แต้มแรกทำให้อยู่ในอันดับ5นะครับแต่มันยังไม่ดีพอสำหรับแมนซิตี้ที่ลูกได้เสียเยอะกว่านะครับผมที่1ก็จะเป็นแมนซิตี้ที่2ลูตันทาวน์ที่3เอเวอร์ตันที่4นิวคาสเซิลที่5 Arsenal นะครับมีแค่5ทีมเท่านั้นที่คว้า3แต้มในนัดแรกได้โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับซีรีส์ต้นซาริคิมูระนะครับใน EP แรก อันนี้จะเป็นซีรีส์ Wonder Kid นะครับสำหรับสมาชิกนะฮะขอมาได้ 1 ฤดูกาลนะครับสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกในช่องผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้นะครับผมตอนนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้น้องต้นด้วยนะครับสานฝันที่จะไปเรอัลมาดริดให้ได้นะที่คิดว่ายากที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นการใช้ลูกโหม่งเพื่อทำประตูแล้วก็ tackle นะครับน่าจะยากหน่อยโอเคนะครับตอนนี้เวลาความสนุกของเราได้จบลงแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP 2 นะครับอย่าลืมให้กำลังใจน้องต้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับศูนย์สลายบ๊ายบาย